เล่นบอลเลียดครับมาแล้วมีจังหวะยิงด้วยครับลูกนี้เอาแล้ว
โอ้โฮ ลูกนี้ได้ไหม โอ้โฮ
โอ้ยเคลียร์ออกไหมคลุกคลิกกันอยู่แล้วยิงลูกนี้ครับโอ้โห
ยัง โอ้โฮ
พงศกรครับได้ยิงจังหวะสุดท้ายพงศกรวันทวี ชินภัทร
โอ้โฮ
เอาแล้วโอ้โห
เรียบร้อยค่ะ เข้าไปแล้วค่ะ
นี
โอ้โฮ มีเสียงก่องเชียร์อยู่
กองเชียร์ เหมือนกันเลยครับโอ้โหยิงไปทางขวาครับขณะที่สุพนัทก็พุ่งมาทางขวา
โอ้โฮ เรียบร้อยค่ะ
โอ้โห
โอ้โฮ
โอ้โห
<chuckles> โอ้โฮ
ทางเดียวกันหมดเลยนะครับภูผาดอนกันหา ดวลกับปวเรศ โอ้โหนี่พอเปลี่ยนครับทิศครับนี่มายิง
โอ้โฮ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับว่าแล้วก็กดโอ้โห
โอ้โฮติดปลายมือนิดหน่อย
เหนือชั้นเลยครับ
แอดขออนุญาตกลับก่อน
นี่ครับ
<chuckles>
เรียบร้อยครับสร้างความกดดันให้กับ
โอ้โฮ มูลนิธิโคกสว่างธรรมานุสรณ์ค่ะ
รวมพลังครับรวมพลังรวมใจกัน ส่งใจให้ เนี่ยครับโอ้โห
โอ้โฮ เหลี่ยมเดียวกันหมดเลยอะ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับนี่ธีรวัฒน์ครับ
อื้อฮือ โอ้โฮ
นี่ครับโอ้โห
เปลี่ยนทางแล้วค่ะรอบนี้ โอ้โฮ ไปทางเดียวกันอีกแล้วค่ะ
ก็ไม่พลาดครับ เป็นผู้รักษาประตูครับมายิงเองเลยครับ
ยิงกันเองค่ะใช่ค่ะ โอ้โฮ
สุพนัทรองพล ดวลกับปวเรศเลยครับ
ใช่ค่ะ โอ้โฮ
โอ้โห ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับยิงไปตรงๆนี่แหละครับ
เรียบร้อยค่ะ งามค่ะ จะยิงลูกนี้ให้กับมูลนิธิโคกสว่างค่ะ โอ้โฮ
เด็ดขาดเลยครับมา หมายเลข8ครับของ เมืองพัทยา 7
โอ้โฮ
อุ้ยโอ้โห
เกือบได้แล้วค่ะลูกนี้ <laughs> จะยิงลูกนี้ให้กับ
ยิงเองเลย
โคกสว่างธรรมานุสรณ์ค่ะ มาดูจะได้ไหมลูกนี้ โอ้โฮ
โอ้โห นิ่มๆเลยอ่ะคือไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ
จะยิงลูกนี้ค่ะ เข้า อื้อฮือ
โอ้ย
โอ๊ย
โอ้โห
เกือบแล้วโอ้โฮ โอ้โฮ
เด็ดขาดจริงๆ
มาดูลูกนี้ค่ะ เข้าไหม อื้อฮือ
แล้วเด็ดขาดทั้งสองครั้งเลยนะครับ
โอ้โฮ คุณผู้ชมบอกเอาไงดี
จะจบกันกี่โมงก็ยิงกันไปเรื่อยๆนี่แหละครับ
<laughs> ยิงกันไปเรื่อยๆค่ะ คุณผู้ชมรอดูก่อนนะคะ โอ้โฮ
โอ้โห แม่เด็ดขาดจริงๆครับ
ภูผาค่ะ
โอ้โหคราวนี้มานิ่มๆคราวนี้มานิ่มๆเชียร์กันครับ
โอ้โหเรียบร้อยค่ะ
โอ้โห
โอ้โห พุ่งถูกทางแล้ว
พุ่งได้ถูกเลยครับ <laughs> อุ้ย
โอ้โห
กราฟิกของเราต้องเพิ่ม แคปขึ้นมาอีกครับ
ยิงลูกนี้โอ้โห
มันล้นไปแล้วครับตอนนี้
เรียบร้อยค่ะ
เทวิน
ค่ะ โอ้โห
เอาครับ 12-12 เท่ากันครับเอาเลยครับมาผู้รักษาประตูดวลกันครับ
ก็ยังได้ค่ะ มาอีกแล้วค่ะ ดวลกลับมาดวลกันอีกแล้วค่ะ
สุพนัท กับ
ปวเรศกับสุพนัทโอ้โห
ปวเรศอุ้ย หมายเลข9
โอ้โห
โปรดฟังอีกครั้ง
โอ้โห
เรียบร้อยครับแม่ อย่างประมาณนี้นะครับ
แชมป์ไหน
มาดูปวเรศครับ
มาค่ะ
ดวลกับสุพนัท
ดวลเองค่ะลูกนี้
ว้าวป๊าด
โอ้โห
โอ้ยปวเรศ
เรียบร้อยค่ะ
โอ้โห
เป็น
เป็นนั้นว่า
โรงเรียนเมืองพัทยา 7 ค่ะ
เมืองพัทยา 7
บ้านหนองพังแคค่ะ เอาชนะไปค่ะ ในลูกนี้ค่ะ 14-13 ค่ะ โอ้โห
14-13 นะครับโอ้โหไม่เป็นไรน้องปวเรศ
สุดๆค่ะ